แม่ครับนี่ฉันอยากได้ยินเมียแกแนะนำตัวเองพูดได้ไหมหรือว่าเป็นวัคุณแม่ครับทำไมหรือว่าแกต้องคอยดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งชื่อตัวเองก็พูดไม่เป็นดิฉันชื่อเอรินค่ะเอาล่ะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ฉันขอพูดกับเธอในฐานะที่ฉันเป็นแม่ของอาคล้าวแล้วก็ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้การที่เธอได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะลูกชายฉันรักเธอถ้าเธอฉลาดรู้จักวางตัวว่าอะไรควรไม่ควรเธอก็จะอยู่ที่นี่ได้อย่างสุขสบายมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเห็นว่าที่นี่เป็นขุมทรัพย์ มีทรัพย์สมบัติให้เธอกอบโกยแล้วก็ฉันไม่เอาเธอไว้แน่คุณแม่ครับอทน,นะสักปีเป็นไง หมายความว่ายัางไงล่ะคะก็เวลาที่เธอจะทนอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยหน้าใสๆแบบนี้เนี่ยสักหกเดือนน่าเก่งแล้ขอโทษนะคะที่คุณอังกูลกับคุณการตาไม่พอใจดิฉันเพราะคิดว่าดิฉันจะมาแย่งในสิ่งที่ควรจะเป็นของวกคุณหรือเปล่าคะถ้าใช่คงต้องบอกว่าสบายใจได้คะ่ะ ที่ฉันแต่งงานกับคุณนะคราวเพราะว่าดีฉันรักคุณนะคราวไม่ได้อยากจะมาแย่งของของใครคะ่ะเมื่อก่อนฉันก็พูดแบบนี้แหละอ๋อตายจริงที่คุณแม่ไปแล้วเหรอเนี่ยลูกสาวรีบมาเลยไม่ได้ดูอะไรสน,สนุกสนุกซะเลยตายทองคุณมาทำไม ฉันก็จะมาอวยพรให้กับสะายคนใหม่ของบ้านเลิศวาลาไงคะดีจังเลยอะสะายคนเก่ามาอวยพรให้สะายคนใหม่แต่ว่าอวยพอรอะไรดีอะแต่ไม่ว่าจะอวยพอรอะไรก็ตามจุดจบของสะายบ้านนี้ก็คงไม่ต่างกัน อย่าไปสนใจเลยดีใจด้วยนะขอบคุณค่ะเธาเพิ่งแต่งงานกับอาคลาวคงยังไม่รู้ว่าอาคลาวเขาชอบอะไรที่มันเรียบเรียบ แต่น้าค้นหาแล้วชุดนอนแบบนี้ก็เป็นชุดนอนแบบที่เขาชอบ